สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้ยายพรพาย่างออกกำลังกายอ้อมนี่ล่ะพี่น้องอ้อมหม้อง ตึกแถวยายพรพักนี่ล่ะจ้ะ ตรงนี้ย่างทะลุมามันก็เป็นถนนใหญ่นะจ้ะเนี่ยทางนี้หม้องยายพรพักนี่อยู่ทางซ้ายมือนี่จ้ะ เนี่ยวันนี้ก็ เขาก็เกตถนนแล้วนะคะฝน หิมะบ่ตกแล้วจ้ะมื้อนี้ แดดออกเด้มื้อนี้แดดกำลังออกจ้ะ พุ่นน่ะพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าทางย่างเขาเจ้าบ่ทันได้กวาดพี่น้องเขาเจ้าเดี๋ยวก็สิมีรถมาเกต แต่ถนนใหญ่เขาเจ้าเกตแล้วแล้วก็โรยด้วยเกลือแล้วน้ำแข็งมันก็สิละลายแล้วจ้ะ อันนี้ถนนคนเดินกับทางจักรยานเขายังไม่ได้มากวาดนะคะ เนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย ขาวๆปุ่นอีเกิ่งอุพระอาทิตย์ก็กำลังโผล่เมฆมันหลายแหมแต่มันสิออกอยู่ แดดจะออกอยู่นะ นี่จ้ะถนนก็ยังเป็นอย่างนี้นะพี่น้องมันถ้ามันไม่ตกมานะเห็นบอกว่าพยากรณ์บอกอาทิตย์หน้าฝนจะตกคงไม่มีแล้วมั้งหิมะ ใบไม้ก็จะแตกยอดแตกดอกแล้วพี่น้องเอ๋ย หิมะกะหิมะส่งท้ายมั้ง เนี่ยมันยังละลายบ่เบิดพี่น้อง ก็อยู่อีกประมาณ 2-3 มื้อแล้วล่ะหิมะจังสิหมดในเนี่ยรถเขาเจ้ามาแล้วพี่น้อง รถกวาดถนนมาแล้วจ้า เฮ้ย นะ ไปแล้วเราก็จะเดินง่ายขึ้นใช่ไหมเขากวาดเสร็จ เนี่ยเราก็สิย่างง่ายขึ้นแต่ก็ต้องระวังนะจ๊ะระวังลื่นเพราะว่า ใต้หิมะมันเป็นไอ้อิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น พื้นใต้หิมะมันแข็งแหมจ้ะมันเป็นน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็งใสๆอยู่เด้นั่นน่ะแบบว่าเราต้องเดินระวัง เพราะอากาศมันเย็นเนาะมันก็พื้นก็เลยเย็นเป็นน้ำแข็งเอาหิมะออก นี่จ้ะ เอาความสวยความงามมาให้เบิ่งคลิปสั้นๆนึงดอกจ้า 2-3 ชั่วโมงโอ้ 2-3 นาทีบ่แม่น 2-3 ชั่วโมงเว้าผิด <laughs> ผู้ใด ไผสิมาเบิ่งให้เนาะ 2-3 ชั่วโมงโอ้ยเนาะ นี่จ้าเราต้องเดินนะคะถนนลื่นระวังด้วยค่ะเดินไปต้องระวังด้วย นี่จ้า พ่อนก็จะเดินออกกำลังกายจังซี่ล่ะพี่น้อง เนี่ยแล้วก็เลี้ยวเข้าตึกวนย่างอ้อมมันจะเป็นซอยทะลุวนออกมาอ้อมตึกจังซี่แหมจ้ะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นวงเวียนเนาะรถมันสิแล่นออกไปพู้นถนนทางด่วนพู้นล่ะ นี่จ้า เดินต้องระวังค่ะ คนก็สิมาย่างออกกำลังกายบางคนเขาเจ้าก็แล่นพี่น้องเอ้ย อยู่ในบ้านแต่อยู่ในบ้านก็บ่ได้ ไปละค่ะคลิปสั้นๆไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ